ลูกหนึ่งปีเลือกยาสีฟันเด็กแบบไหนคะแม่ เลือกที่มีฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม เพราะว่าฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม เองนะคะจะช่วยทำให้ฟันลูกค่ะแข็งแรงลดโอกาสการเกิดฟันผุลูกด้วย และถ้าคุณแม่นะคะอยากจะให้ช่วยเรื่องของกลิ่นปากลูกด้วย ช่วยเรื่องคราบพลัคที่ฟันลูกด้วย เลือกที่มีนวัตกรรมพรีและโปรไบโอติกส์นะคะในยาสีฟัน เพราะว่านวัตกรรมพรีและโปรไบโอติกส์ในยาสีฟันเด็กนะคะจะช่วยเรื่องของกลิ่นปากลูก แล้วก็ช่วยเรื่องของคราบพลัคที่ฟันลูก แล้วก็ถ้ามีฟลูออไรด์พันหนึ่งด้วยก็จะช่วยทำให้ฟันลูกแข็งแรง ดังนั้นนะคะลูกหนึ่งปีจะเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้สูตรฟลูออไรด์พันหนึ่งแล้วก็มีพรีและโปรไบโอติกส์นะคะแปรงฟันให้ลูกแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นสูตรใหม่ของคินดี้เขานะ หรือจะใช้เป็นสูตรเดิมก็ได้ สูตรเดิมมีหลากหลายกลิ่นหลากหลายรสชาติให้แม่ๆเลือกแปรงฟันให้ลูกได้เลย แต่เมื่อไหร่ที่ฟันลูกนะคะเนาะดำฟันแมงฟันเป็นรูฟันผุอย่างหลังคุณแม่จะต้องพาลูกไปตรวจกับคุณหมอฟันเด็กนะ ถ้าเด็กฟันผุอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีความเสี่ยงสูงต่อการจะเกิดฟันผุคุณหมออาจจะพิจารณาแนะนำให้เลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ยังไงก็เลือกใช้ตามคำแนะนำของคุณหมอฟันเด็กนะคะ ส่วนแปรงสีฟันสำหรับเด็กนั้นนะคะ จะเลือกใช้เป็นแปรงสีฟันเด็กคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ ขนนุ่มกำลังดีหน้าตัดตรงนะคะเนาะปลายหน้าตัดกลมมนนะคะ ไม่บาดแล้วก็ไม่ระคายเคืองเหงือกลูกนะคะทำความสะอาดได้ล้ำลึกไร้กังวลนะคะว่าคอแปรงนะคะจะไปทิ่มคอหรือว่าไปทิ่มเหงือกลูกนั่นเองค่ะ แปรงสีฟันเด็กแล้วก็ยาสีฟันเด็กคินดี้จิ้มได้ตะกร้าด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบค่ะ